ที่ดินตาบอด จะขอเปิดทางจำเป็น จะได้สำเร็จทุกครั้งและได้ความกว้างความยาวเนื้อที่เท่าใด <coughs> นะครับ ด้วยมีชาวบ้านก็มีปัญหากัน ที่ดินของโจทก์นั้น ในโฉนดเป็นที่ดินตาบอด ซึ่งไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะได้ แต่ในความเป็นจริงนั้น ที่ดินของโจทก์สามารถที่จะใช้รถยนต์เข้าออกได้สองทาง <coughs> ทางด้านหัวที่ดิน แล้วก็ทางตอนท้ายสามารถออกได้ถนนทั้งสองทางก็คือถนนสายใหญ่และก็ถนนสายเล็ก ซึ่งเป็นทางสาธารณะได้ทั้งสองทิศทาง อยู่ที่ว่าโจทก์จะเลือกใช้ทิศทางใด ปกติโจทก์จะใช้ทิศทางทางด้านทิศเหนือ ซึ่งอยู่ห่างจากถนนสาธารณะ 100 เมตร แต่อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าของที่ดินเอาเสามาทำเป็นประตูปิดกั้นไม่ให้โจทก์เข้าไปในที่ดินเข้าผ่านเข้าออกในที่ดินดังกล่าวได้ โจทก์ก็ได้เข้าไปเจรจาฝ่ายจำเลยเจ้าของที่ดินก็ไม่ยอมเปิด บอกว่าให้โจทก์นั้นใช้ทางผ่านทางด้านทิศใต้ เข้าไปในที่ดินของตนเองได้ เพราะโจทก์เองนั้นยังสามารถที่จะใช้ทางผ่านดังกล่าวได้ เมื่อเจรจากันไม่ได้ก็มีการยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อขอเปิดทางจำเป็น เมื่อยื่นฟ้องแล้วก็ไม่ได้มีการนำสืบพยาน โจทก์ก็ได้นำสืบว่าโจทก์นั้นเป็นที่ดินตาบอด ต้องใช้ทางผ่านของจำเลยออกสู่ทางสาธารณะ ซึ่งมีความกว้าง 4 เมตร ยาว 100 เมตร ฝ่ายจำเลยเจ้าของที่ดินที่ปิดกั้นนั้นก็ได้นำสืบให้ศาลเห็นว่าที่ดินของโจทก์นั้น มีทางออกได้อีกหนึ่งทาง ซึ่งโจทก์ก็สามารถใช้ทางผ่านนั้นได้อยู่ แล้วก็ก่อนที่จะมาสืบหรือมาฟ้องร้องต่อศาลในคดีนี้ โจทก์ก็ใช้ทางนั้นผ่านเข้าออกสู่ทางสาธารณะได้ แต่เมื่อฟังทั้งสองฝ่ายแล้ว โจทก์จะใช้ทางผ่านของจำเลยนั้น ซึ่งมีความยาวเพียง 100 เมตร ความกว้าง 4 เมตร ถ้าโจทก์จะไปใช้ทางทิศใต้ผ่านที่ดิน อีกทางหนึ่งจะต้องผ่านที่ดิน ซึ่งมีโฉนดอยู่ทั้งหมดเจ้าของที่ดิน 7 รายโฉนด 7 แปลง และจะต้องผ่านระยะทางนั้นถึง 400-500 เมตร การที่ศาลจะวินิจฉัยว่าที่ดินนั้น สมควรที่จะให้เป็นทางจำเป็นหรือไม่จะต้องคำนึงถึงความเสียหายแก่ที่ดินของบุคคลอื่น ให้น้อยที่สุด และจะต้องคำนึงถึงความจำเป็นในการใช้ทางพิพาทให้เกิดขึ้นตามความจำเป็นเหมาะสมที่สุด ก็ได้มีคำวินิจฉัยออกมาว่า โจทก์นั้นได้ใช้ทางผ่านในที่ดินของจำเลย ซึ่งมีความกว้าง 4 เมตร ยาว 100 เมตร ตลอดจนไปถึงทางสาธารณะ ให้จำเลยนั้น เปิดทางดังกล่าวให้แก่โจทก์และห้ามปิดกั้นทางจำเป็นดังกล่าวอีกต่อไปนะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นคำวินิจฉัยของศาลดังกล่าวศาลให้ความเห็นว่าโจทก์ขอเปิดทาง 4 เมตร ยาวตลอดเส้นทางไปถึงทางสาธารณะ แม้ที่ดินของโจทก์นั้นจะมีทางออกอีกหนึ่งทาง แต่ทางออกนั้นเป็นทางที่ใช้ระยะทางที่ยาวไกลกว่า และต้องผ่านที่ดินของบุคคลอื่นตั้ง 7 ราย ซึ่งทำให้บุคคลอื่นนั้นเสียหายในที่ดินจำนวนมากกว่าศาลก็เลยให้จำเลยซึ่งผ่านที่ดินเพียงแปลงเดียวนั้น เปิดทางจำเป็นให้แก่โจทก์เห็นไหมครับ แม้ที่ดินของเราจะมีทางผ่านหลายทิศทางแต่ความจำเป็นนั้นจะมีเพียงการเดินทางจะต้องสั้นหรือระยะทางต้องใกล้ที่สุด และทำให้บุคคลอื่นๆที่ที่ดินที่ปิดล้อมนั้นเสียหายน้อยที่สุดก็คือเสียหายน้อยรายที่สุดนะครับ แต่ทุกอย่างทุกสิ่งนะครับ ไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของเราเสียหมด ทุกคดีที่ศาลพิพากษาเกี่ยวกับทางจำเป็นและทางภาระจำยอมนั้นจะต้องมีเหตุผลประกอบ เราจะต้องผ่านที่ตรงไหน ตรงไหนที่ตรงไหนเสียหาย ที่ตรงไหนเสียหายมากกว่า ต้องมีเหตุผลประกอบทั้งหมดนะครับ การขอฟ้องคดีทางจำเป็นและทางภาระจำยอม หากท่านมีปัญหาปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้การปรึกษาครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.